ก่อนอื่นเลยเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าก่อนหน้านี้เรามีอาการยังไงบ้างอะครับ
ก็ก่อนหน้านี้เมื่ออดีตผมก็เป็นทำงานไฟแนนซ์ก็คือต้องขับรถออกพื้นที่ตลอด
ครับ
ก็เมื่อประมาณเจ็ดปี อาการแรกเลยที่เกิดเหตุก็คือ
มือกับมือเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เรา
ใจเราแบบเต้นแบบกระพือเหมือนกองชุดตีรัวครับ
อืม
แล้วหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
อืม
เรารู้เลยว่าเฮ้ยเราจะน็อกแล้วหายใจไม่ได้เราหลบรถเข้าข้างทาง
ครับ
ปรับเบาะหงายแล้วก็กด คือมันจะขาดใจอะครับ
อ่าอ่า
มันรัวตุบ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 ก็นึกว่าเราจะไปแล้ว
อืม
นั่นคือเข้าไปเข้าไปตรวจเลยเข้าไปตรวจเจาะเลือดตรวจละเอียดก็คุณหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยคอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลในเลือดสูง
ตั้งแต่
เวทีครอบครัวเต็มปากแล้วตอนนี้ครอบครัวมูลนิธิช่องส่องผีเต็มปากแล้วนะครับก็คือว่าสิ่งในหลายๆอย่างถ้าให้ผมพูด
ขอบคุณในหลายๆ
ศาลาการประเรียนเนี่ยตั้งแต่ผมมา
ง่ายง่ายใช่ไหมครับเราเป็นโรงเรียนมาลี
มาตลอด
ครับ
ดึกดื่นนะครับ ยังเหลือกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านอยู่ได้นะครับ
ที่ได้มาร่วมบุญใน
สภาวะที่เราเป็นเนี่ยตื่นเราเนาะเราไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแต่ตื่นนอนเต็มอิ่มแปดถึงสิบชั่วโมงตื่นขึ้นมาตอนเช้าตาเราจะบวมปูดแล้วพอลุกขึ้นมาจากที่นอนน่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เหมือนจะล้มครับจะล้มเวียนเราก็ต้องนั่งต้องอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะออกจากที่นอนเข้าห้องน้ำได้
เวียนหัว อืม
ไม่ได้นะครับพญายมราชนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวให้
สิ่งที่แย่ที่สุดคือ
น้องแพทริกเชิญนะครับ
เราทำงานไม่หนักก็แค่ขับรถ
หนุ่ม
ครับ
ปวดเนื้อกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัว
ผมเห็นประกายแววตามาเขินเล็กน้อย
ปวดเนื้อทั้งตัวเลย
นั่น
เหมือนคนยกของแบกของมาเลย
นะ ที่จะถึงนี้นะครับพุธหน้านี้นะครับเป็น
มันไม่ดี
คนที่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้
ก็หายา อะไรที่มัน
ในสมัยโอ้เยี่ยมเลยพี่
ยาที่หมอให้นะเพราะมันแพง
ต้นกำเนิด อี พี วันพุธนี้รู้เรื่องเลยนะครับ
มึนปวดกล้ามเนื้อครับก็หาอะไรถูกๆมากินอย่างเช่นน้ำมันกระเทียมกระเทียมบ้างอะไรบ้างของราคาหลักร้อยครับที่เราซื้อได้มัน
ครับ อืม แล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ทานแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วจนมาเจออ่า
เอาญาติญาติเด็กๆผมกลับมาแล้วมั้งใช่ไหมน้องซีนยังอยู่ไหมน้องซีนสาธุครับ
อาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเลยมันไม่ใช่แค่มึนหัวอย่างเดียวคือต้องกดหน้าอก
อืม
คือผมแน่นแล้วหายใจสั้นมันหายใจไม่ออกแล้วกดถึงแบบว่ากระดูกเชิงกรานนี่แบบดังก๊อก
ครับ โอ้โห
แล้วก็ต้องแบบอย่างเงี้ย
ได้วันนี้วันเดียวนะครับพวกวันอื่นไม่ได้แล้ว
มาเลยมาเลยครับมาเลย
ท่านศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ไปบูชา
ประมาณนิดเดียวครับ
คุณทวงไม่อาบน้ำแสงจันทร์เหรอ โอเคสบายใจ
นิดเดียว
ไม่ต้องกังวลครับผมเข้าใจว่าใจหาย
กว่าจะตัดสินใจซื้อได้ก็พอสมควรครับ เพราะว่ากระปุกละสองพันบาท
ครับ ครับ
แต่พอแบบ เอ้ย มัน มันเปลี่ยนไปแบบเจ็ดปีที่ผ่านมา เราแบบเจออะไรมาก็ไม่รู้แต่มันเปลี่ยนตรงนี้แล้วอาการที่ปวดกล้ามเนื้อเนี่ย
อืม ครับ
มัน มันเริ่มไม่
ดีขึ้น
ไม่ครับ เพราะว่ายาหมอที่ผมไปนะผมรอหมอมา ครับ มาสอง คือหยุดยาไปเลยเหรอครับ ไปตรวจไปเจาะเลือดตรวจ
อืม
ยาผมทิ้งถังขยะเลยครับ
โอ้โห
ก็
ครับ
ปีกว่าแล้ว
อืม
ตอนเนี้ยคือจากที่แบบเราทำอะไรเราก็เหนื่อยหายใจสั้น ตอนเนี้ยแบบกระปี้กระเป๋าแบบงานบริษัทเต้นนี่ไปสุดเลยครับ
ครับ อ่า
ครับ ได้ทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ไม่มีเหนื่อยมีหอบครับ
กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแม่ผมเป็น เป็นสิบโรค
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยผมก็น่าจะเป็นติดแม่มา
อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยหมอบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าแม่เป็นภูมิแพ้
ครับ
แล้วก็เส้นเลือดหัวใจตีบคือทำอะไรนิดหน่อยแกก็แบบจะทรุด
ทำไม่ไหวอ่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาล
อืม
นอนติดเตียงเป็นประจำจนหมอบอกว่าคุณเริ่มเลิกทำงาน
ครับ อืม
ก็แม่ก็อยู่บ้าน จนผมมามีรายได้อยู่ที่นี่ก็
ครับ
มีเงินซื้อผลิตภัณฑ์ที่ว่าตัวไหนดีให้แม่กิน
ครับ
ตอนนี้แม่คือจากที่ทำอะไรไม่ได้เลยเหนื่อยหอบไม่มีแรงเหมือนคนป่วยหนัก
อืม ครับ
ตอนนี้แม่ผมกระปี้กระเป๋าเลยครับ
โอ้โห เอาปรบมือหน่อยฮะ
แล้วครับ
โอ
เข้าไร่เข้าสวน้แบบปลูกผักปลูกอะไรแบบเต็มที่ครับ เหมือนคนไม่ป่วยแล้วตอนนี้
อืม กลับมาแข็งแรง
ใช่ครับ จากที่เป็นอย่างเงี้ยมาเป็นสิบปีจนทรุดแล้ว
ครับ โอ้โห
ครับ
ส่งต่อสุขภาพดีไปให้กับคนในครอบครัวด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
และนี่เป็นเรื่องราวดีๆครับที่คุณสายชนได้นำมาแชร์ให้กับเราฟัง ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสายชนเปี่ยมสวัสดิ์ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ต้องบอกว่า